และวันนี้นะคะเราจะมาบอกเทคนิคทั้ง
คู่ขอแท้ สวัสดีค่ะปุ๋ยฝ้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ นางฟ้าค่ะ
กับรายการ
ไอเดียกูรู
คุณไม่รู้
แต่เรารู้ รายการดีๆมีสาระเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ค่ะ วันนี้นะคะเดินทางมาถึง อี พี ที่ ห้า แล้วค่ะสำหรับรายการไอเดียกูรูนะคะ อี พี ที่ หนึ่ง ถึง อี พี ที่ สี่ นะคะ ก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นี่แหละค่ะ การดูแลเฟอร์นิเจอร์ทั้งหนังไม้หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนต้องย้อนกลับไปดูนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ใครที่ดูแล้วขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามจนมาถึง อี พี ที่ ห้า ของเราค่ะ อี พี นี้นะคะเราจะมาแชร์เทคนิคและเคล็ดลับการดูแลกระจกให้เงางาม
ใช่แล้วค่ะ
ให้เงางามเหมือนใหม่เลยนะคะ มีทั้งหมด สิบ เคล็ดลับอาจจะไม่ลับนะคะ เราจะมาบอกทุกคนทั้ง สิบ เคล็ดลับเลยค่ะพี่ปุ้ย การดูแลกระจกเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าการดูแลกระจกนั้นจะต้องใช้น้ำยาเช็ดกระจกใช่ไหมคะ และพี่ปุ้ยล่ะคะมีการดูแลเช็ดกระจกยังไงบ้าง
ค่ะ ปกติก็จะใช้น้ำยาเช็ดกระจกกับหนังสือพิมพ์ค่ะ
ทุกคนก็จะรู้เลยใช่ไหมคะว่าการเช็ดกระจกเนี่ยจะต้องใช้หนังสือพิมพ์ เพราะว่าหนังสือพิมพ์หรือกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาจะมีน้ำหมึกเวลาสัมผัสกับน้ำหรืออะไรเงี้ย แล้วเวลาเช็ดไปน้ำหมึกเขาเนี่ยจะช่วยให้เคลือบเงานะคะทำให้กระจกของเราเนี่ยเงางามสะอาดกิ๊กเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จะดีกว่าการใช้ผ้าบางทีผ้าอาจจะเป็นขนค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาบอกเทคนิคทั้ง
คู่ขอแท้
มาและวันนี้นะคะเราจะมาบอกเทคนิคทั้งหมดเลยนะคะสิบเทคนิคแต่ว่านะคะเราวันนี้นะคะเราจะต้องออกตัวก่อนเลยว่าวันนี้ต้องขออนุญาตดูสคริปต์นะคะเพราะว่ามันมันเกี่ยวกับการใช้สูตรนะคะแบบว่าต้องตวงให้เป๊ะนะคะถ้าสมมุติว่าเราพูดอะไรผิดไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะแบบผิดสูตรใช่ไหมคะพี่ปุ้ย
เป๊ะนะคะ ใช่ค่ะเดี๋ยวกระจกจะเป็นคราบเป็นใช่ค่ะ
เป็นรอยเป็นฝ้าเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะใช่ไหมก็เลยออกตัวก่อนเลยว่าขออนุญาตดูสคริปต์นิดนึงนะคะอ่า
สคริปต์ หนึ่งนะคะ ค่ะมาที่สูตรที่หนึ่งนะคะจะเป็นสูตรของน้ำส้มสายชูนะคะปกติเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าน้ำส้มสายชูมีส่วนในการช่วยทำความสะอาดนะคะเช่นกันค่ะน้ำส้มสายชูนะคะทำความสะอาดกระจกได้ได้ง่ายๆค่ะโดยการนำมาผสมกับน้ำเปล่าและเทใส่ขวดสเปรย์นะคะแล้วฉีดฉีดฉีดไปที่กระจกแล้วใช้ผ้านุ่มๆนะคะเช็ดทำความสะอาดเท่านี้ค่ะก็จะทำให้กระจกของคุณเงางามเหมือนเดิมค่ะและต่อมาเป็นสูตรที่สองค่ะสูตรสเปรย์น้ำสบู่ค่ะเราสามารถใช้สบู่เหลวสามช้อนโต๊ะนะคะผสมกับน้ำเปล่าและเทใส่ขวดสเปรย์ฉีดไปที่กระจกแล้วใช้ผ้านุ่มๆนะคะทำความสะอาดเช็ดได้เช่นกันค่ะ
สูตรที่สามค่ะเป็นสูตรแอลกอฮอล์ค่ะแอลกอฮอล์นะคะสามารถนำเช็ดกระจกได้เหมือนกันค่ะโดยการผสมนะคะแอลกอฮอล์สองช้อนโต๊ะค่ะและน้ำส้มสายชูสองช้อนโต๊ะเทผสมกับน้ำเปล่าอีกหนึ่งถ้วยตวงนะคะและผสมผสมและเทลงในขวดสเปรย์อ่าพอใส่ขวดสเปรย์แล้วใช่ไหมคะก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะสามารถไปฉีดเช็ดกระจกให้เงาสะอาดได้เลยค่ะต่อไปค่ะสูตรที่สี่ค่ะเป็นสูตรแป้งข้าวโพดค่ะนอกจากแป้งข้าวโพดเนี่ยจะนำมาใช้ อ่า
ปรุงอาหารใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่แป้งข้าวโพดไม่ได้ปรุงอาหารค่ะพี่ <laughs> แป้งข้าวโพดนะคะเป็นส่วนผสมของการทำอาหารแล้ว ยังสามารถนำมาเช็ดกระจกให้เงางามได้ด้วย อันนี้ก็งงเหมือนกันค่ะเพิ่งรู้เหมือนกันว่าแป้งข้าวโพดสามารถมาเช็ดกระจกให้เงาได้ ง่าย ๆเลยค่ะ โดยการผสมแป้งข้าวโพดนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะผสมเข้ากับน้ำอุ่นอีกสองถ้วยตวงค่ะ หลังจากนั้นค่ะเติมน้ำส้มสายชูไปอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ ยังไม่พอค่ะผสมแอลกอฮอล์ไปอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ แค่นี้นะคะ <laughs> คุณขำทำไมคะคุณ อันนี้เป็นรายการมีสาระนะคะ หลังจากนั้นค่ะเทใส่ขวดสเปรย์และพร้อมใช้งานได้เลย แต่ก่อนจะใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้เขย่าก่อนไม่งั้นแป้งอาจจะตกตะกอนแล้วก็ไปอุดตรงสายสเปรย์นะคะทำให้ฉีดไม่ออก ดังนั้นก่อนจะใช้ก็เขย่าก่อนแล้วก็ฉีดทำความสะอาดได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อไปเป็นวิธีที่ห้านะคะเป็นสูตรมันฝรั่งค่ะมันฝรั่งนะคะนอกจากจะกินได้แล้วยังนำมาทำความสะอาดกระจกได้เช่นกันค่ะแต่จะเป็นกระจกแบบเตากระจกไฟฟ้านะคะโดยการนำมันฝรั่งนะคะผ่าแบ่งครึ่งแล้วถูตรงบนที่เป็นกระจกตรงส่วนที่เป็นเตาไฟฟ้าค่ะจากนั้นทิ้งไว้ให้แห้งแล้วเช็ดออกค่ะแล้วใช้น้ำส้มสายชูนะคะเทลงบนผ้าเช็ดทำความสะอาดตรงที่เป็นส่วนของกระจกบนเตาไฟฟ้าค่ะแล้วทิ้งไว้ห้านาทีนะคะแล้วเช็ดออกจากนั้นนะคะก็ใช้น้ำอัดลมนะคะเทลงบนผ้าเช่นกันค่ะแล้วก็เช็ดทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเพียงเท่านี้นะคะเตากระจกไฟฟ้าของคุณก็จะเงาสะอาดเหมือนใหม่และไม่มีคราบด้วยค่ะต่อมานะคะก็เป็นสูตรน้ำยาล้างจานค่ะถ้าพูดถึงเรื่องทำความสะอาดแล้วน้ำยาล้างจานก็ต้องมีด้วยเช่นกันค่ะเราสามารถนำน้ำยาล้างจานนะคะมาทำความสะอาดได้โดยการใช้น้ำยาล้างจานประมาณสามหยดนะคะและใช้น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงผสมกับน้ำส้มสายชูหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะใส่ไปในขวดสเปรย์แล้วผสมให้เข้ากันเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ฉีดไปที่กระจกเช็ดทำความสะอาดได้เหมือนกันค่ะ
สูตรที่เจ็ดค่ะเป็นสูตรน้ำมะนาวนะคะ นอกจากน้ำมะนาวจะนำไปปรุงอาหารได้แล้ว ยังสามารถนำมาเช็ดกระจกให้เงางามได้ จะทำยังไงนะคะทำได้ง่าย ๆเลยค่ะ เพียงแค่นำน้ำมะนาวนะคะสองช้อนโต๊ะผสมกับน้ำสบู่อีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ผสมกับน้ำส้มสายชูอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นนะคะ เทใส่ขวดสเปรย์ค่ะเขย่าเขย่าเขย่าผสมให้เข้ากัน และนำมาฉีดทำความสะอาดกระจกได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้กระจกของคุณก็จะเงางามจากสูตรน้ำมะนาวนะคะ ต่อไปค่ะ สูตรที่แปดค่ะ เป็นสูตรเบกกิ้งโซดาค่ะเบกกิ้งโซดาชื่อเสียงเขาก็คือการเอ่อนอกจากจะไปทำขนมให้มันขึ้นฟูแล้วยังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยทำความสะอาดอย่างล้างผัก แต่ว่ายังไม่เคยนำมาเช็ดกระจกเลย เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเบกกิ้งโซดาเนี่ยสามารถเช็ดกระจกได้ด้วยทำได้ยังไงนะคะทำได้ง่ายๆเลย ก่อนอื่นค่ะ ให้นำน้ำเปล่าสามถ้วยตวงค่ะ มาผสมกับน้ำมะนาวนะคะ อีกหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ต่อจากนั้นใส่เบกกิ้งโซดาอีกประมาณห หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แค่นี้นะคะ ส่วนผสม สาม อย่างแค่นี้เท่านั้น เทลงในขวดสเปรย์เช่นเคยค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ไปฉีดเช็ดทำความสะอาดกระจกได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วมาถึงสูตรที่เก้าเลยนะคะ สูตรที่เก้าเป็นสูตรพ่นไอน้ำค่ะ ถ้าหากเราไม่มีเวลาในการผสมสูตรต่างๆนะคะ สามารถใช้เครื่องพ่นไอน้ำนะคะ ฉีดพ่นไปที่กระจกแล้วเช็ดทำความสะอาดแค่นี้นะคะ เราก็จะได้กระจกที่ใสสะอาดในเวลาสะดวกและรวดเร็วด้วยค่ะ และสูตรสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือสูตรไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นั่นเองค่ะ ซึ่งเข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้มากเลยนะคะ ช่วงที่มีโรคระบาดและมีเชื้อโรคเยอะค่ะ เพราะว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ มีความสามารถในการทำลายเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ สูตรนี้ง่ายๆค่ะ เพียงใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สองถ้วยตวงนะคะ ผสมกับสบู่น้ำมันมะกอกสกัด หนึ่งถึงสอง หยดค่ะ แล้วใช้น้ำเปล่า หนึ่งแกลลอนนะคะ ผสมเข้าไปให้เข้ากันนะคะ แล้วนำไปใส่ในขวดสเปรย์นะคะเขย่าเขย่าแล้วนำไปฉีดที่กระจกนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ กระจกของคุณก็จะเงางามและไม่มีเชื้อโรคด้วยค่ะ
จบไปแล้วค่ะกับ สิบ เทคนิค สิบ เคล็ดลับในการดูแลกระจกของเราให้เงางามเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะ
ใช่ค่ะ ใครสะดวกแบบไหนใช้แบบนั้น มีอุปกรณ์อะไรก็นำมา adapt ได้ค่ะ
และถ้าใครเคยใช้สูตรที่เราแนะนำไปนะคะ สามารถนำมาแชร์กันได้มาคอมเมนต์ได้ว่าสูตรนี้ดี สูตรนี้ work สูตรนี้ใช้ไม่ได้อ่าเราจะได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกันนะคะหรือสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะ
ใช่ค่ะ
เรามาลองใช้ไปพร้อมๆกันว่ามันจะได้ผลจริงไหมสำหรับสี่เคล็ดลับที่เรามาแนะนำในวันนี้ค่ะพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าเมื่อพูดถึงเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นกระจกแล้ว ร้านเรามีไหมคะ
มีค่ะ อย่างที่เราเคยบอกไปนะคะว่าถ้าเราพูดถึงอะไรแล้วนะคะ ร้านเรามักจะมีสิ่งนั้นอยู่ตลอดเลยค่ะ
ประหลาดใจมากเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ งงมาก คือแบบโอ้ตายไม่กอด
พูดอะไรมีแบบนั้นตลอดเลย
มีทุกอย่างค่ะ อย่างกระจกเราก็มีใช่ไหมคะพี่ปุ้ยมีอะไรบ้าง
ค่ะสำหรับเฟอร์นิเจอร์ในร้านเรานะคะ ที่เป็นประเภทกระจกก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งที่เป็นกระจกนะคะ แล้วก็มีดาวไลท์ซึ่งเป็นตู้โชว์ที่มีกระจกทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะอาหารกระจกโต๊ะกลางและมีอื่นๆ
อ่าอื่นๆอีกมากมายนะคะเห็นไหมคะว่ากระจกเนี่ยสอดแทรกไปในเฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยหลายชิ้นอยู่เหมือนกันดังนั้นนะคะ
อีกเยอะเลยค่ะ
การดูแลกระจกให้เงางามเหมือนใหม่ตลอดเวลาก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครอยากได้กระจกหรือว่าอยากจะช็อปเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยมาที่ร้านของเราได้ที่ร้าน Idea Furniture นะคะหรือในช่วงนี้ไม่สะดวกออกมา
ใช่ค่ะ
สามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ที่
เพจ Facebook Idea Furniture
และ ไลน์ แอด Idea Furniture ค่ะ และเราขอฝากทุกคนนะคะที่กำลังดูเราอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยว่า อี พี หน้าเราจะมาแนะนำเทคนิคอะไรให้กับทุกคนนะคะ อนอกจากจะมีไอเดียกูรูแล้วยังมีผู้หญิงขายเฟอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่จะบอกเลยนะคะ ทุกคนอย่าสับสนค่ะว่ารายการไอเดียกูรูคือรายการที่เราจะมาแชร์เทคนิคต่างๆเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลการเอ่อเออการดูแลนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นการดูแลนะคะ ส่วนรายการผู้หญิงขายเฟอร์จะเป็นรายการที่เราจะมาขายค่ะ
ขายเน้นขายอย่างเดียวนะคะ
ขายค่ะ ขายไม่พอรีวิวให้ดูด้วยว่าสิ่งที่เราจะขายเนี่ยดีหรือไม่ดีนะคะอ่าดังนั้นฝากติดตามชมพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทาง
เพจ Facebook Idea Furniture
และ YouTube Channel Idea Furniture นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย